ไอ้โม่งที่ทำมาหารับประทานบนความทุกข์ยากของลูกหนี้กยศเรื่องการนำเรื่องส่งฟ้องศาลรวมถึงการบังคับคดีตามยึดทรัพย์ทุกขั้นตอนแม่งมีผลประโยชน์แอบแฝงหากินบนความลำบากของลูกหนี้ขบวนการนี้จะร่ำรวยอู้ฟู่แค่ไหนคงไม่ต้องให้บอกประกอบกับมีผลตอบแทนมาเกี่ยวข้องทุกขั้นตอนดังที่ DSI เขาไปตรวจสอบแปลว่ายิ่งฟ้องมากยิ่งจะได้รายได้มากขึ้นประเด็นสำคัญที่ DSI พบอีกประการคือสำนักงานกฎหมายเหล่านี้ไม่มีการกำหนดขั้นต่ำของมูลหนี้ที่ส่งฟ้องตั้งแต่หลักร้อยหลักพันถ้าเข้าเกณฑ์ได้ก็จะฟ้องหมดแล้วก็รับไป 7,500 บาทหรือว่าผู้ใหญ่ในกยศแม่งมีผลประโยชน์กับบริษัทกฎหมายเหล่านั้นที่ดำเนินการฟ้องได้มาเท่าไหร่แบ่งให้กูหน่อยนะที่ผมพูดมาเนี่ยผมเข้าใจดีว่ามีคนที่เบี้ยวหนี้กยศอยู่ก็ว่ากันไปตามการแต่ที่กยศแม่งไม่เคยตอบคำถามได้ยอดหนี้ที่มึงไปคิดเขาเนี่ยตัวเลขตัวไหนเป็นตัวที่ถูกต้องแล้วมึงคิดเขายังไงเปิดเผยหน่อยได้ไหมมุบมิบทำกันลูกหนี้คือคนที่เคยกู้กยศเรียนหนังสือหนังหามาเพิ่งจบไม่มีคนที่นำทางให้ไม่มีคนที่ให้คำปรึกษาตอนนี้เขามีที่ปรึกษาแล้วมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินจะเป็นหัวหอกลุยฟ้องแม่งให้หมดมาเถอะผมและอาจารย์ปานเทพจะเรียกร้องความยุติธรรมคืนมาให้พี่น้องที่ได้รับทุกที่รัฐบาลแม่งไม่สนใจเลยแม้แต่นิดเดียวผมมีแรงเท่าไหร่ผมจะทำไม่เต็มที่